หลายๆคนชอบทักมาค่ะว่าหนิงเป็นคนที่ฟันสวยนะคะ แล้วก็ฟันขาวสะอาดนะ แต่ถามว่าหนิงเคยมีปัญหาในเรื่องของฟันไหมแน่นอนค่ะ หนิงเป็นบุคคลที่หลายๆคนจะรู้ว่าชอบทานกาแฟเป็นอย่างมากแล้วทานวันหนึ่งหลายแก้วด้วย เวลาที่เราทานกาแฟเนี่ยฟันเราก็จะเกิดคราบเหลืองเกิดคราบพลักเนี่ยนะคะ ตามร่องฟัน และบางครั้งเนี่ยระหว่างวันมันอาจจะมีกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์และยิ่งโดยเฉพาะทุกวันนี้เนี่ยเราต้องใส่แมสแล้วเวลาที่เราจะไปพูดกับใครหรือตื่นเช้ามาเราเจอหน้าสามีเราเราจะไปจุ๊บสามีมันก็เกิดความไม่มั่นใจค่ะ แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะคะ ถูกแก้แล้วหายไปนะคะหนิงใช้ยาสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากดีๆหลายยี่ห้อมาเยอะมากๆ จนกลับมาเจอนะคะ ยาสีฟัน Wonder Smile นะคะ สูตรเข้มข้นซึ่งสูตรนี้นะคะ คิดโดยเภสัชกรนะคะ ความรู้สึกของหนิงเนี่ยหนิงรู้สึกได้เลยว่าการใช้ยาสีฟัน Wonder Smile นะขาวขึ้นฟันเราเนี่ยขาวขึ้นตั้งแต่หลอดแรกที่ได้ใช้เห็นหลอดเล็กๆแปดสิบกรัมแบบนี้นะคะ แต่สามารถใช้นานได้ถึง สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษจัดมาให้ด้วยก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฟรีไปเลยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย